สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะมื้อนี้แม่หมูกับบ่าวเฒ่าก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดพระอาจารย์วัดป่า จะพาท่านผู้ชมมาติดตามรับชมแนวทาง โค้งสุดท้ายงวดวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ พระอาจารย์ให้ หกสาม เข้าตรงๆเนาะค่ะมื้อนี้จะพามาฟังนำกันโค้งสุดท้าย พระอาจารย์จะเน้นจะย้ำให้ตัวใดเนาะค่ะ แล้วพระอาจารย์จะจุดธูปได้ตัวใดมาเบิ่งเลขธูปนำกันพร้อมเนาะค่ะผู้ชม เพื่อได้โชคได้มานำกัน เพื่อมักเพื่อชอบเนาะค่ะ
คุณพี่น้องอืมคุณนะ
จับฉีดยาอยู่ไม่ถูก
<laughs> บ่าวเฒ่าไอ้เป็นคนอ่าชอบมักสุนัขตัวพี่น้อง แต่ว่าอยากกินเลี้ยงแต่ว่าอยู่บ้านบ่มีไผดูแลนะเห็นบ่ได้อ่าตัวนะเพิ่นเรียนมันไปเรียน
อยู่ไม่ถูก
โอ้ที่นอนเพิ่นแหม่อืมกราบนมัสการครับพระอาจารย์
อ้าวเจริญสาธุจ้ะ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
อืม
ครับผม เอาวันนี้วันที่
ยี่
ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ใช่
เมื่อวานเป็นวันพระ
พระใหญ่
บุญข้าวประดับดินนะพระอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่
อ่า
คุณข้าวประดับดิน
ครับคนมาวัดเยอะไหมพระอาจารย์
เต็มศาลา
เต็มศาลาอ่าเอาให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับงวดที่ผ่านมานะครับหกสามตรงๆพี่น้อง เข้ามาสามงวดนะพระอาจารย์นะหลุดไปงวดหนึ่งแล้วกลับมาเข้านี่ท่านผู้ชมพระอาจารย์วัดป่าพี่น้องหกสามตรงๆนะครับท่านผู้ชมอืมนี่ครับหกสามติดกินนิมนต์
ใช่ ติดกิจนิมนต์
พระอาจารย์บอกให้รีบมา
ให้รีบไป
อ่ะ
รีบมาเลยก็จะเดี๋ยวก็จะสักพักก็จะไป
เอา
เดี๋ยวจะเรียก
พระอาจารย์
จุดธูปแล้ว
จุดธูปแล้วเหรอครับผม
จุดธูปแล้ว
จุดที่ไหนพระอาจารย์
จุดที่นี่
จุดที่นี่ จุดที่กุฏนี้
จุดนี้
ไม่ได้ไปจุดที่กุฏ
ไม่ยัง
กุฏิเฮียนะพระอาจารย์
ยังไม่ได้ไปจุดสักทีช่วงนี้ยังช่วงนี้ยังไม่ได้ขึ้นไปดูแต่
เอากุฏกุฏนี้ไม่มีพระมาอยู่เลยพระอาจารย์
ไม่มี
อืม
ถ้าอยู่ก็ไม่เกินหนึ่งพรรษา
โอ้
แล้วก็สึกแล้วก็ไปอยู่ที่อื่นส่วนมากจะสึก
อืม ครับ อ่าพระอาจารย์ว่าเป็นกุฏิเฮียนพี่น้อง
อืม
<laughs> เอานะครับเลขถูกมาเบิ่งน้ำกันพระอาจารย์
จุดแล้วจุดเมื่อวาน
จุดเมื่อคืนเมื่อวาน
ใช่จุดเมื่อวาน
จุดเมื่อวานอ่าอ่านี่เอาท่านผู้ชมอืมเลขถูกพระอาจารย์กับเขาดีด้วยพี่น้องเด้อนี่แปดสองสามสามสองแปดโอ้เลขทูบก็เห็นชัดอยู่ด้วยพี่น้องเด้อเลขทูบก็ได้อืมอ่ะเอาหนึ่งพระอาจารย์เขียนให้นะครับผม
โอ้ชัดเนาะพระอาจารย์
ชัด วันนี้ชัด
ค่ะ
เดี๋ยวจะย้ำให้ เอฟ ซี น้ำเด้อพี่น้องเด้อชุดที่พระอาจารย์
แปดสองสาม
ชุดที่พระอาจารย์ให้ต่องวด
หรือสามสองแปดนะคะ
แปดสองสามถูกปะ
ครับ
ค่ะ
พระอาจารย์วัดป่าครับผม หาได้โชคน้ำพระอาจารย์ได้พี่น้องเด้องวดเนี่ย <coughs> ชุดที่พระอาจารย์ให้นะครับก็จะเป็นชุดเต็มเก้าคู่ได้พี่น้องเด้ออันนี้จะเป็นเลขทูปเลขทูปของพระอาจารย์ ก็เข้าดีอยู่เด้ อ่า
แม่หมูเอา
อาจารย์ อ่ะ
อัน
อ๋อค่ะ
อันนี้เลขทูปนะพระอาจารย์เนาะ
ใช่อันนี้เลย
แปดสองสามเดี๋ยวพระอาจารย์ให้ เอฟ ซี ดูนี่กัน นะแปดสองแปดสามแล้วก็สองสามพระอาจารย์ชอบคู่ไหน
ฉัน
อ่า
ฉันชอบ
อ่า
ไม่ฉันชอบฉันชอบคู่นี้เลย
ครับ อืมพระอาจารย์ชอบแปดสอง
อืม
อ่า เอานะครับหลายไกล พระอาจารย์ตัดให้แปดสองแปดสามสองสามพระอาจารย์ชอบแปดสองนะพี่น้องเด้อแล้วก็เอาชุดชุดที่พระอาจารย์ให้ต่องวดนี่พี่น้อง นะครับชุดที่พระอาจารย์ให้ต่องวดอ่า
จัดได้ลอตเตอรี่มาแล้ว เนี่ย
ครับ
เนี่ยจัด
ผู้ใดบ่มักที่พระอาจารย์จับให้จับเอาในชุดนี้ได้อพี่น้องเด้อนะครับชุดในสูตรพระอาจารย์หนึ่งสี่หนึ่งชนกันที่หนึ่งจะไม่โอ้หนึ่งสี่กับมีได้พี่น้อง
หนึ่งสี่หนึ่งห้ามีหมดหนึ่งเก้า
ครับหนึ่งสี่หนึ่งแปดห้าสองเก้าอันนี้สูตรของพระอาจารย์นะครับชุดสามตัวพระอาจารย์จับให้ สี่หนึ่งห้าแปดห้าเก้าแปดสองหนึ่งพระอาจารย์เน้นย้ำว่าแปดห้าเก้านี่หาลอตเตอรี่ไว้เลย นะแปดห้าเก้าหาลอตเตอรี่ไว้เลย นะครับพระอาจารย์จับให้เต็มชุดได้พี่น้องเด้อเก้าคู่นะครับ เอฟ ซี เพิ่นว่าลงลงชุดเต็มเลยบ่าวเฒ่า ผู้ใดอยากได้น้อยคู่น้อยโตผู้ใดว่าหลายเอาชุดที่พระอาจารย์เน้นให้ได้พี่น้องเด้อนะครับส่วนมากจะมาตัวเน้นของพระอาจารย์มาตรงๆ อ่าแต่ว่าตัวร่องงวดที่ผ่านมานี่หกสามมาตัวรองกับมาตรงๆให้กัน นะครับห้าแปดสี่เก้าห้าเก้าเน้นสามคู่นี้ หาลอตเตอรี่ไปเลยถ้าใครอยากได้เม็ดเดียวคู่ไหนพระอาจารย์
เม็ดเดียวคู่เดียว
ครับคู่ไหน
เนี่ย
ตัวไหนครับ
ห้าเก้า
ห้าเก้าได้ยินบ่พี่น้อง ผู้ใด เอฟ ซี อยากได้คู่เดียวนะครับผู้บางคนว่าอยากได้คู่เดียวห้าเก้า นะครับตัวรองหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเก้าสองเก้าแปดเก้าสองหนึ่งอันนี้ตัวรองเต็มชุดเก้าคู่ บนล่างกับตัวด้วย นะครับแต่ว่าพระอาจารย์เน้นตัวไหนมักออกตัวเน้นมีงวดที่แล้วมาตัวรอง นะครับงวดที่แล้วนี่ไม่ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง นี่ท่านผู้ชม นะครับ แม่นเด้อพี่น้องเด้อพระอาจารย์วัดป่านี่ นะครับมาหกสามนะครับมาหกสามตรงๆเอานะครับเลขถูกพี่น้อง แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อ
เลขธูปกับเลขในตารางตรงกันแต่ยังไม่ได้จับให้
อ่า ตรงกันอ่า ครับ
อืม
อ่าในตารางแปดสองพระอาจารย์บริจับให้ นะครับเลขทูป อ่า แต่ว่าในตารางมันมีสาม
ใช่
แปดสองสามสามสองแปดได้พี่น้องได้เลขทูป นะครับ สามตัว
ตัว
สามตัวเน้นตัวไหนพระอาจารย์
ห้าเอ้ยแปดห้าเก้า
แปดห้าเก้าได้พี่น้องเด้อนะครับผม พระอาจารย์เมื่อนี้ไม่พระอาจารย์เน้นย้ำให้พี่น้องนี่ นะครับห้าแปดสี่เก้าห้าเก้าสามคู่นี้หาลอตเตอรี่ไว้เลยหรือผู้ใดมักตัวร่องหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเก้าสองเก้าแปดเก้าสองหนึ่งอ่า นะครับแต่พระอาจารย์เน้นสามตัวแปดห้าเก้าถ้าเม็ดเดียวห้าเก้าพี่น้อง หาลอตเตอรี่แปดห้าเก้านะพระอาจารย์เนาะ
ใช่
อ่า
หาลอตเตอรี่ไปเลย
เอาแคป แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อเอาเลขถูกไม่แคปน้ำ อ่า แคปหน้าจอท่านผู้ชม แคปหน้าจอนะครับ เป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อนะครับถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจ นะครับไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับงวดที่ผ่านมาหกสามกะตรงๆอ่า
ตรงตรง
นะครับท่านผู้ชม บรรยากาศเอาออกมาแดดคือสีครึมๆพระอาจารย์มันก็จะเดินทางไปงานท่านผู้ชมอ่า
<laughs>
พระอาจารย์เพิ่นเรียกว่าฟ้าวมาเด้อเอาสั่นอืม ฝันดีไหมพระอาจารย์
ไม่ฝันเลย
อ่าบ่ฝันพี่น้องพระอาจารย์บ่ฝัน อ่าเอาชุดที่เน้นเนี่ยนะพระอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่
แปดห้าเก้า
แปดห้าเก้า
ห้าเก้านี่แหละ
ห้าเก้าเลย
อ่า
เน้นอยู่ห้าเก้า
แต่ว่าก็จะมีสามคู่คู่เน้นห้าแปดสี่เก้าห้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับอ่า เอานะครับ บ่าวเฒ่ากราบขอบคุณขอบคุณพระอาจารย์ครับผม
เอาสาธุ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 อืม
สาธุครับ
สาธุค่ะ
พระอาจารย์วัดป่าพี่น้อง นะครับบ่าวเฒ่าขอบคุณขอบคุณนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาสุขุสุคนสุขภาพแข็งแรงครับเฮงๆให้ร่ำให้รวยพอกันคลิปหน้าครับผม
สาธ
สวัสดีครับ
ุ
ค่ะให้โชคให้หมานำกันเนาะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
คุณพี่น้อง ลูกศิษย์พระอาจารย์
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
ลูกศิษย์พระอาจารย์